สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมานึ่งบักฟัก นี่ค่ะพี่น้อง เฮาเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาล้าง เดี๋ยวเฮาจะเอาไปใส่ซึ้งค่ะ นี่ค่ะ ซึ้ง นึ่งใส่ซึ้งเนาะพี่น้องเนาะ มีประโยชน์เด้อค่ะ ฟักทองอ่ะ ประโยชน์มากมายนะคะเนาะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเฮาไปนึ่งใส่อันนี้กัน นี่จ้ะพี่น้อง แล้ว นี่เนาะพี่น้อง เฮาสินึ่ง นี่ค่ะพี่น้อง จ้า ฟักทองเราก็สุกแล้ว โอ้ย ฮ้อนๆ พี่น้อง น่าทานไหมคะ จิ้มเบิ่ง จิ้มเบิ่ง ได้แล้วค่ะพี่น้อง โอเคจ้ะ ลูกหนึ่งได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง เพิ่นฮ้องฟักทองฮอกไกโดเนาะค่ะเนาะ ฟักทองฮอกไกโดของเดนมาร์กส่วนมากเพิ่นจะเป็น ส่วนมากจะกินฟักทอง มีอีกฟักทองหนึ่งมาจากไทยสิเป็นคล้ายๆ จะเนื้อจะแน่น แต่นี่เนื้อแน่นๆ จ้ะพี่น้อง โอ้ น่าทานมาก โอเคแล้วจ้า ไปใส่จานกันนะพี่น้องเนาะ โอ้ย ฮ้อนๆ พี่น้อง น่าทานไหมคะ จิ้มเบิ่ง จิ้มเบิ่ง ได้แล้วค่ะพี่น้อง โอเคจ้ะ ลูกหนึ่งได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง เพิ่นฮ้องฟักทองฮอกไกโดเนาะค่ะเนาะ ฟักทองฮอกไกโดของเดนมาร์กส่วนมากเพิ่นจะเป็น ส่วนมากจะกินฟักทอง มีอีกแบบฟักทองหนึ่งมาจากไทยสิเป็นคล้ายๆ จะเนื้อจะเนี่ย แต่นี่เนื้อแน่นๆจ้ะพี่น้อง โอ้ น่าทานมาก โอเคแล้วจ้า ไปใส่จานกันนะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ใส่จาน ใส่จาน เมนูเพื่อสุขภาพนะคะเนาะพี่น้องเนาะ น่าทานไหมคะ อุ้ย ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อน โอ้ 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 กินกับหยังล่ะพี่น้อง โรยน้ำตาลไหม ไม่โรยเนาะค่ะเนาะ กินเฉยๆนี่แหละค่ะเนาะ เมนูเพื่อสุขภาพเนาะค่ะเนาะ นึ่งง่ายๆค่ะ ไม่ถึง 10 นาทีเด้อพี่น้อง สุกเร็วจ้า สุกเร็วมากเลย หน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สวยป่ะพี่น้อง โอเคแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ไปแล้วค่ะ